ใส่เลย
ยิงอยู่ลูก วางอยู่ลูก
ยอด
ลูกฟุกลูก
ไอ้โก
มันไม่ฟุกไม่ฟุกไม่ฟุก
กล้าอย่ายกขานะลูก
แต่ยิงมันไหลมา
ยกขานะ
แล้วเขา
แม่นจังเลยเสาเนี่ย
ปัด
ออกมาออกมานาวิออกมา
แล้วเขาปัด
แม่นเมื่อไหร่
การเล่นก่อนการวิ่งเล่นก่อน
เดินฟิวเจอร์
โอ้
เยี่ยมมากตั้ม เยี่ยมตั้มมาแล้ว
เอียงให้มันออกมันก็ไม่ออก เอียงด้วยนะเมื่อกี้เลย
ตามเร็วช้อนบอลเลยครับ
ตังออกด้านข้างไปแล้วไอ้แตมเตะถึง
ดีกันแล้วเนี่ย
แต้มไปไปตังแต้ม
ทากันเดี๋ยวมันขาวโม่เลย
ใช่ทากันมาซะเหนียวเลยกลายเป็นเหนียวแทน
เตะออกด้านข้างลูกให้ตังไก่ไปมันเก็บ
ไม่ดำไข่แทนแล้วเนี่ย
กัด
กล้าเล่นกล้าพากล้าเล่น
ไอเดี๋ยวก็ตาม
แต้มเร็วแต้ม แต้ม
นี่พอกลาง
เร็วเร็วแต้ม
เอาพี่ผิด
หยุดแล้วเหรอไม่หยุดดิ
แย่ดี
ไปตัดใจนะแต้มหลังไป เก็บไป ไปแต้ม หลังไปแต้ม
เจออะไรวะ
เร็วนี่ครับเล่น
เอาตังเอา
ก่อนตังก่อนตัง
กล้า
การเล่นเถอะการเล่นก่อนก่อนแต้ม
กล้า
ไม่เปล่า
แต้ม
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อนด้วยเพื่อน
ขอโทษเพื่อนด้วยลูก
เฮ้ยไอชุดนี้ถอยไปเลยไม่เกี่ยวเลยถอยไปเลย
มาเด็กๆมา นี่แม่เนี่ยนี่แม่เนี่ย
เอ็มเล่นเอ็มเล่น เอ็มเล่นโอ้โหดีบอยใจเดียวโอ้ เอายิงนะ
ไประวังของกระโหลกนะลูกบอลกระดอกกระดอกออกมากระดอกมาดูดี ตามอย่ากระโดดนะตาม
นี่ ยายถือ
ไม่ใช่แล้วอันนี้ยูก้าจริงปะ
ยายจะเติม
ก็ทีมเรายูก้ามา
ไปอะแต้ม
ใช่ไปผมยังอยู่
แล้วคนที่คบก็มา
แต้ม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  ไปบอลแรกดีไป
เก้า
เดินหน้าบอลก่อน เดินบอลนะ
ไม่เป็นไรลูกเอาไปเอาไป
ก็อินดี้เขามัน
9ลูก เขาน่าจะ9ย่าง10
เอาใหม่กล้าเล่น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 ลองดู
แต่ถ้าหนูเห็นเขาไปเล่นเดี๋ยวเขาเข้าU10กับหนูก็แสดงว่าเขา9ย่าง10
เดี๋ยวมากัน
หนูลงมาช่วยน้องมา9
กล้าพาแต้มแต้มแต้มนี่ ตามเล่นก่อนตามอย่ารอบอลตาม
ใช่แล้วดูเฮีย กูว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่ออกนะ
เดี๋ยวมาก้า
ตัง
ไปเล่น
เดิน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 เอ้ตั้งเลยต่อตั้งเล่นต่อกล้าเข้ากองเปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวตั้ง
โอ้ยเหี้ยไหน
โอ้ ไปเร็วไปเร็วไป เร็ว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 
เอา
ยิงยิงโอ้ยเบาไปหน่อย
ไปยิงได้ยิง
อืม
กล้า
เยี่ยมมากแต้ม
เล่นหน่อยกล้า
ไป ได้ยิงเลย
แต้มเส้นแดงแต้มเส้นแดงแต้ม ไปพาเข้าต่อมาด้วยดูเร็วไป ตามพร้อมตาม
เดี๋ยวติดกลางอีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมาตาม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  แต้มอย่าปล่อยบอลไหลนะ เดินนะ
เยอะ เยี่ยมมาก
เออยิงเอ้ยอุ้ยไม่เลย
เย้แต้มแต้ม
เยี่ยมมากเจอแล้ว
ปล่อยแต้มเลย
บอลบอล
ตามขอเหมือนที่ตามยืนอ่านเกม
กล้า กล้า
เดินเอง
เกมเข้า
ขยับมาลูก
นี่แล้ว พระเจ้า
หลังลายไป
เยี่ยมมากแต้ม
เนี่ยติดไอ้คนนี้อยู่แล้ว
เยี่ยมแต้ม
แต้มเสิร์ฟแม่นแต้มโก้
เอากูมาแล้วเฮ้ย ติดเอา
ไม่รับบอล
จะนอนไอ้โก้ดีว่าเจอไปเลย
เยี่ยม
เออไปไปทำไปเร็ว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  ยิงยิงเออเฮ้ย
เยี่ยมมากครับ
จริงๆเราต้องถ่างมาด้านนี้
ไอ้ที่เขาหากรอบไปเร็วดิ
นี่ถ้าถ่างมามุมเปิดก่อน
ไอ้มากเจอการทำลอย
ของบอลแต้ม
เหยียบเติม เดินต่อไป เดินต่อไป โอเคโอเคลูกโอเคโอเค
เราได้ลูก
กล้าเล่นกล้าบอลกล้า
กัด กัด ลองดูบ้างกัดแถวสองลองยิงบ้าง ฟิวเจอร์ไม่ต้องหุบมาเยอะทางมาอีก
ถอยได้ตามขยับตัวอยู่ตาม
คือน้ำไม่เกาะเอาง่ายๆทาครี้มมาให้ป่ะครีม
โอ ไอ้นี่สมาธิเลยอ่ะ
หายยัง
ขอเต้นไปดิก้า
ไม่แตกไม่อะไร
ดูเรื่องว่าแชมป์อย่าเบาก้า
เด่นสูง
อุ้ย
ไอ้ก้ามาก้าก้าก้ามา ไอ้ตามเล่นซ้าย ไอ้นาวีก่อน ไอ้ก้าพัก
ตัวใหญ่ฝั่งนู้นอ่ะ
เดี๋ยวมาก้ามาก่อน นะ
เข้ามาหัวมายาว
ไปก็นั่งไปเลยลูก
ถอยมาเดี๋ยวจานก็
กล้าเล่น
เขาหาว่าเราเป็น
กล้าเล่น
ไม่ผ่านตัวนี้เลยว่ะ
เดินขึ้นไปหน่อยไอ้กัดเดินขึ้นไปหน่อยมันต่ำไปอะกัด
กัดเดินมา
จังหวะจังหวะดี ฟิวเจอร์
มาคัดป่ะที่มาคัด
อุ้ยเจออย่าเสียบดิพี่เจอเสียบอ่ะ
ดูด้วย ด้วยไอ้พวกไอ้ฟิวเจอร์ ขอโทษเพื่อนด้วย
เฮียโตมาไม่ได้เล่นบอล
ถูกแล้วเนี่ยตก
ไม่ได้เล่นบอล
ดูใส่กำแพงด้วยฟิวเจอร์โฟกัสกำแพง
สงสัยฝนตกสไลด์สนุก
ตื่นเต้นเตะเตะ
เตะไปก่อนนะเนาะ มั่วบ้านงานก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเออ
แอม
ไปวิ่งแล้ว
แอม
ไปเดินนะพี่เดินพี่เดิน เดินนะพี่ เยี่ยมพี่ไป พี่ต่อพี่
ได้แล้ว
ต่อพี่ต่อไป
ไปแล้ว
ไปแล้วยิงยิงเอ้ยเอ้ยยิงนี่ไปเออเออ
มันต้องได้อย่างนี้
ฟิวเจอร์ฟิวเจอร์ ไปเล่นขวาไปเล่นขวาล่าง
ไปเล่นเล่นข้างล่างลูก
ฟิวเจอร์ออกมา
ระวังระวังระวังใส่แล้ว ตัวนี้น่ากลัวสุด
ฟิว
เจ็บเลย
ฟิวเจอร์ออกมา
เจอร์เร็ว
อยู่ล่างตันไอ้ตัน
เร็วๆ
ส่งนักฟุตบอลต่างชาติ
เข้าไปเลย ต่อไปอย่าไปกลัว
ก่อนตันเล่นก่อน
ข้างบนไป
เดินก่อนเต็มเดินก่อน
ทีเดียว
ข้างบน
ไปชัวร์ไป
ยิงยิงเออ
เดินต่อเดินต่อ
ไปเข้าไปเลย เออ
เอาพี่
เอาฟิวเจอร์อย่าไปเสียบนะมันจะฟาว
ไปบนพร้อมนะ
เขาอย่าไปเสียบ
ได้หมอกลงนี่ควันขึ้นเลย
ไปกินน้ำ นี่น้ำเนี่ยน้ำอ่ะ
ฝุ่นนะเนี่ยสูดเข้าไปในสลบเลย
แต่ตามไปดูดีนะเวลาเกมรับทำไงนะ การ์ดดูตรงกลางเรือนะการ์ดดูตรงเรือลูก
ได้มาเลย
มันตัดกำลังเลยนะ
ไอ้กัส กัสอย่าต่ำมากเดินขึ้นไปอีกไปเก็บบอลสองข้างบนนะลูกเออ
ตั้งอย่าเก็บบอลนะ
ไอ้แตมมันเตะถึง
เยอะจ้ะ
เยี่ยมมากแตม
กันเล่นกันกันเล่นก่อนลูกกัน ไอ้ผล เล่นผล
ให้ปันผลไปวิ่งตัวหน่อย
ตัวเท่าเอว
ตัวไวด้วย ปันผลมันไม่พลิกเองไงลูกตัวเล็กแต่คล่อง อ่ะปันผลเก็บบอลได้กันนะ งงกับเสียงนกหวีดนี่แหละ มันติดกันไง
เพลงอินเดีย
ไม่มีลมแล้วนะเริ่มร้อนแล้ว
เดินผลลูกดูจังหวะดีกัดได้แหละตรงกลางตลอดกัด
ฮะ
หมอกลง
อย่าไป
หอกลง
เอาวี
อะไรก่อนนะ
นะคะแล้วขอ
ไปก่อนนะกัดโอเคเล่นมาเต็มโอเค
ไปต่อครับ
ภาษาไทย
อย่ากัดเล่นต่อกัดเล่นต่อ
เมื่อไหร่มันจะมาปีหน้า
โอ้
กูถอยบอลกูถอยบอลกู
ข้างบนข้างบน
ไปเลยเร็ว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 
เร็วๆดิกู
โอ้โหช้า
ต่อทีเดียว
เออเร็วเร็วเร็วนาวีนาวีเร็ว
เร็ว
ได้แล้วตัวแล้ว
กูเร็วๆดิหนึ่งหนึ่งง่ามันหลุดแล้ว
ตังอย่ายกขาแล้วตัง
ใจเย็น
ตังเราได้ตัง จิวแต่ที่ครับผมไม่ได้เอามาใช้หรอ ตอนเล่นเราต้องใช้
ตามพยายามเล่นก่อนแต้มก่อนแต้ม แต้มเดินแต้มเดิน
กัดนะลูกเยี่ยมมากกัดและ
โอเค แต้มถอยแต้มอ่านจังหวะเร็วอ่านจังหวะเร็ว
แอมอย่าถอยเดินเข้าหาบอล
ดีมากครับ
เล่นเล่นเล่นกลับไปลองแต้มแต้มกล้าเดินกล้าเดินหากล้าเดินหาแต้มไม่พูด
เฮ้ยโอ้
ตอนนี้เหมือนดูบอลด้วยกัน
แต้ม กล้าเดินหาอย่ากลัวอะไรเรา
แบบยูทูบอะเหมือน
เอาใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ลูกเล่นใหม่ เราได้ลูกเราได้ลูกเราได้ลูก
อะไรของมัน เฮ้ยโอนาน่า
ไปข้างบน
หมอพิษ หมอพิษเอาหมอพิษมาไว้
อย่าแต้ม
อุ้ย
โอ้
อุ้ย เออ
ได้เลย
ไปเลยนาวีแล้วนาวีนาวี
โอ้พี่ช่วยกันไป
นาวีไม่ เฮ้ย
ผลพี่ช่วยกันผลเล่นผล เดินผล ไป
ไปตัง
ข้างบนลูก เอ๊ะ ก่อนตัง เดินก่อนเยี่ยมนั่นแหละ
เออ
เดินเดินไป
ไปเตะเอ้ย
ไปเดินก่อนไป ตัง
เร็ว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 
ไปต่อเล่นต่อเล่นต่อไปบอลแล้วแต้มไปแล้วแหละ
ข้างบนไปข้างบนลูก
ไปยิง อุ้ย
แตมกล้าเล่นข้างบนแตม
เล่นต่อเล่นต่อแต้ม ไปถอยได้
กล้าคอบอลอยู่ตัง
กาเล่น
ตังตัง
ไอ้สุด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  สไลด์ทำไมมันไม่เป็นต้องสไลด์เลยไอ้ตังออกมาตัง ออกมา เอาวิ่งเล่นสายตัง
วีแบ็กซ้ายนะ
เกมรับก่อนบอสเกมรับก่อนไปกินน้ำ กำแพงไอ้โฟกัสกำแพง
โอ้โห สวย
ไปไปไป ผลด้วยฝาล่างผล
น้ำอยู่ น้ำไว้ไหนอ่ะ
การเล่นการเล่นเลยโอเคเติมเลยดาวีมาผลเติมเลย
เออไปหยิบมากิน
บอสดูบอลด้วยดิบอส วิ่งดูอะไรอ่ะเล่นการเล่นดาวีเติมได้เติมมาวี แต่เล่นแต้มโอเคการเล่นดาวีการบอลการเล่น โอเคโอเคอะไรโอเคโอเคโอเคการบอลการเล่นลูก
เยี่ยมมากนะวี
น่าเชื่อนี่ไง
วางที่วางล่างเฉยเนี่ย
ไปเดินเดินบอลเดินบอลเดิน
ต่อไปต้องกล้าเข้าบอลนะไม่ต้องไปกลัวตัวใหญ่ก็สับนั้นแหละ
นะ แม่ผล อะไรผลการเล่นลูกการเล่นเลยผลไม่ต้องกลัว
แล้วเวลาทีฟุตซอลยังเล่นได้เลย นี่มันแค่ฟุตบอลล้มไปก็ไม่เจ็บหรอกย่า
อย่าตามได้เลยลูกอย่าได้เลยตาม
อย่าไปกลัว
นี่
วีเดินมา
ไปออกนะวีข้างบนลูก เยี่ยมมากหนู
สอนเติมด้วยลูกเติม
บอลไปดิบอล บอลเดินบอล
ไปเดิน เดิน
เพราะเราไม่มีใครช่วยหรือเปล่า
เอา ยังไม่ออกเดิน
เพราะเราตัวน้อยกับเขาเลย
ผลการเดินลูกผลโอเคดีมากลูก
เฮ้ย
การมันไม่มีใครเลยครับผ่านไปได้ไหมครับ
เยี่ยมมาก
แต่วิ่งไปก่อนแต่วิ่งไปก่อน
กล้าเล่นนะวีเยี่ยมมากนะวีกล้าเล่นนะวี
ดีมากลูก
วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
กล้าเล่น
แย่
การเล่น
กล้า
แย่บอล
การเล่นลูก
เล่นนะวี
เล่นต่อ
ยี่
แต้มแต้มมาจังหวะดีมาจังหวะดีแต้มโอเคข้างในก่อน
วีซ้อนแต้มด้วย
เยี่ยมแต้มแค่นั้นแหละ
หลังเข้า
การเล่นนะวิ่งหนึ่ง
กัดเดิน
หนึ่งนะวิ่ง
เยี่ยมมากกัด
การ์ดมาการ์ดนาวีไปเล่นกลางนาวีเล่นกลางลูก
เข้าไปยังไง เดี๋ยวมาครับ
การ์ดเวลาบอลมันการ์ดเวลาการ์ดไอ้การ์ดเวลาบอลมันตัดได้ โอเค ไปเร็วพี่ ไปเร็วพี่ การเล่นการเล่นลูกการเล่นการเล่นดีมากเตอร์
โอ้ยเติร์ดเติร์ดเติร์ดเฮ้ย
เยี่ยมมากเตอร์ เติร์ดมากเตอร์นั่นแหละ
วีพาบอลมา
เยี่ยมวี่วี่ข้างบนวี่กล้าเธอเล่นข้างบนวี่ เยี่ยมเตอร์
บอลลูก
เตะต้องเตะที
เร็วเตอร์ให้เร็ว
เตะเออ ยังไม่
เอาได้ลูกเอาได้แต้มเล่นแต้มแต้มเล่นแต้ม
วีแล้วนะเคาน์เตอร์
เดินขึ้นมาวี่เดินขึ้นมาตรงกลางวี่ผลเดินขึ้นไปผลเดินไปเกมลุกไปผลเวลาเกมลุกเล่นปกติแล้วผล อย่านะลูกไปเดินไป
ดูบอสดูบอส
บอลเก็บไปแล้วลูกดีมากบอลนั่นแหละบอลเล่นต่อลูก เยี่ยมบอล
เฮ้ยเฮ้ย เด้เด้เด้
ยิงผู้สูง
เยี่ยมบอลนั่นแหละลูกเก็บไม่ได้ยิงไม่ได้ลูก
ปั่นเกินนี่ปั่น
วี่ตรงกลางวี่ตรงกลางวี่ตรงกลางวี่
ขึ้น
เดินเดินเดิน
ถ้าสมมติเรากลับมาได้
ไหนแต้มตัวหลังก็แต้มสแกนได้แต้มแต้มสแกนได้แต้ม อย่ามาเตอร์
เยี่ยมมากวัตเตอร์
เรากลับมาได้
แต้มสแกนได้แต้ม
แล้วน่าจะโดน7-1 7-1
เหยียบกู
เฮ้ยจับจับจับโอ้ กูเอ้ยยิงเอ้ยอะกูเอ้ย
ตะกี้ได้กูด้วยลูก
คิดว่าถอดได้ยัง ไปเองถอดยัง
ถอดทำไมยังไม่หมดรอบเลยอย่าถอดนะถอดแล้วไม่ได้แข่งนะฟิวเจอร์
เอ้ามีแข่งเหรอ
มีเขาแข่งกัน3แมตช์นู่น
ได้แล้วบอล
เราเก็บพยายามเก็บได้เติร์ด
ถ้าสมมติ2แมตช์เราชนะ
หมดเวลา
ไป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